โฟกัสตรงนี้ ตรงโลตัสเลย ต่อไป
Ultra HD
Ultra H เหมือนเดิมนะครับ ตรงกลาง
เปี้ย
ต่อไป มีอะไรให้เลือกอีกไหมเนี่ย การรับแสง 2ครั้ง
รอ
ใครแปลเนี่ย การรับแสง2ครั้งนี่ใครแปล
รอนะครับ ตอนนี้ไฟล์รอเราจะไปแมนเนียน
แมนนวลเดี๋ยวเราจะลองเอาไฟ RAW ไปเล่นดูว่า
ได้แค่ไหน
มันรูดอะไรได้บ้าง ดูซิว่าไอ้ฟ้าขาวๆนี้จะรูดขึ้นมาได้ไหมมืดๆอย่างนี้จะดึงกลับคืนมาได้ไหม
K
นะโอเค จบสำหรับ OPPO
R7 Plus
R ของ R7 Lite จากเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ด้วยโหมดปกติเริ่ม ต่อไป Ultra HD ตรงนี้ ต่อไป
ทั้ง RAW ทั้ง Ultra
ครบ จบงานของตัวนี้
สองภาพนี้
เป็น Ultra HD
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยจาก R7 Lite อันนึงเป็นตั้งกล้องบนขาตั้ง อันนึงถือมือเปล่า
อันไหนตั้งพี่
ไม่รู้ให้ดูก่อน
ให้ดูอันนี้ก่อน
ตัดสินใจแบบไม่มีอคติ
เลือกรู้เลย <laughs> รู้เลยรู้เลย
จบไม่ต้อง
จบไม่ต้องนี่ละรู้เลย
อะไรละ รู้ละ
อันนี้ขาตั้ง
ไม่มีปัญหา
detail เปี้ยเลย
detail มาชัด สรุปว่าการถ่ายโหมด Ultra HD เนี่ยควรจะมีขาตั้ง หรือว่าหาที่พิงกล้องให้นิ่ง
มันชัดกว่าเยอะมากเยอะ
ๆชัดจนเห็นทันทีอ่ะ
มากๆเห็นเลยอะครับคือไม่ต้องเยอะ
เปิดปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนี่ย
แล้วลองกับ A7 เป็นไงฮะ
เราเทียบกับ7พัดดูก่อนไหม
7 พัทแบบมีขาตั้งนะครับ 4430
งั้นไม่ต้องเปิดดู7พัดแบบถือมือเปล่าแล้ว CC 3ส่วนนี้
4430
ดูไม่ออกอ่ะ
ดูไม่ออกครับ
เหมือนอันล่างจะดีกว่า
อันล่างดีกว่า ตอนเช้านี่ต้องแพ้7ไลท์นะฮะเนี่ย
ใช่ แต่ต้องบอกก่อนว่านี่คือเฟิร์มแวร์เก่า ซึ่งยังไม่สมบูรณ์และอยู่ในกล้อง demo
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้มันทันสมัยขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าได้ไม่มีปัญหาหรอก
มันดีกว่านี้
แต่ณขณะนี้ด้วยตัวของมันเองมันทำภาพกลางคืนได้ดีกว่า7 Lite อยู่แล้วล่ะไอ้7พัทเนี่ย
ใช่ดีดีค่อนข้างดีมากมิติก็ดีในสภาพแสงนั้น
งั้นอันนี้เป็นภาพกลางวันเราจะเอาตัว7 Lite มาแข่ง
แข่งกับ A7
A7
ตกรอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตกรอบไปทีละตัว
A7 มีทั้งอันนี้เป็น ไฟล์ JPEG ธรรมดา เราจะเอาไฟล์ RAW เลยเราเล่นโหดนะ แต่จะต้องแปลงไฟล์เราแป๊บนึงขอเวลาหน่อย จะไปสู้กันได้ง่าย
<laughs>
ดูสิ นี่กล้อง full frame ก็คมกว่า
โอ้ ย
detail ดีกว่า ไล่โทนแจ่มกว่า
เปรี้ยเปรี้ย
สีตรงเหนือกว่าทุกอย่าง เหนือกว่าทุกประการ ไม่มีปัญหาเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องคุย
ชัดยันเนี่ยโอ้ยเสาไฟอะไรเนี่ยโอ้
เพราะฉะนั้นใครมาคุยว่ากล้องมือถือข้าพเจ้าพิกเซลเยอะกว่าอะไรเงี้ย คือมันตายกันตรงขนาดเซ็นเซอร์นี่แหละ
ใช่ครับ ห่างกันเยอะมาก
โอ้โห ห่างกันแบบเยอะโคตรๆอ่ะ ดูตรงนี้ ถังน้ำ นี่แค่เลนส์ kit นะเนี่ย ไม่ได้เป็นเลนส์ตัวท็อปตัวดีอะไรเลย
ใช่
สีอิ่มกว่าชัดเจน ขอบคม detail ดี อันนี้น้อยเริ่มขึ้นแล้วแตกแล้วโอ้โห อันนี้เวลาแบบอยู่ไอ้วัตถุที่อยู่ไกลๆเล็กๆเนี่ย มันก็มีการแบบสร้างภาพแบบขึ้นเป็นเส้นๆตารางๆเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
แสดงว่ามัน manipulate แบบเพี้ยนพอสมควรเลยอะเวลามันเพี้ยน เนี่ยขึ้นเป็นเส้นเลย ตารางตาราง เนี่ย detail หลังคาเนี่ยแบบชัดมาก
ใช่
นี่ไม่มีเหลือแล้วอะ
จบ
จบอ่ะ
แต่เป็นนี่มันก็ถือว่าดีมากครับกล้องมือถือ
ใช่ ดีมากสำหรับกล้องมือถือ
แล้วถ้าเทียบกับไฟล์ธรรมดาพี่
JPEG ของมาเลยที่7 Lite ตัวไฟล์ธรรมดาของมัน7 Lite
7 Lite ปกติ4816
4816 ตัวนี้
แมนแมน ดูนะครับ ว่า Ultra HD มันจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
มันช่วยได้สักแค่ไหน ดูซิ
ไฟล์ธรรมดาดีกว่าป่ะพี่
พี่ว่า Ultra HD อ่ะให้ detail ดีกว่า
ใช่ detail ดีกว่ากระจกหน้าต่างคม
คมความคมชัดดูตัวหนังสือ บนป้าย ตรงนี้
อืม
ดูคม ดู โลตัสสิไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่เราโฆษณาจังเลยวะนะเนี่ย คมชัดกว่าอันนี้ขอบอย่างเบลอๆหน่อย
อืมเอาเป็นว่าถ่ายโหมดธรรมดาดีกว่าครับเสียเวลาถ่าย Ultra
ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเทียบกับ Ultra HD แบบมือถือล่ะUltra HD แบบมือถือคือรูปสุดท้ายใช่ไหม
แบบมือถือ5724ครับจะได้รู้ว่าถ่าย auto หรือว่ากด Ultra มือถือดีกว่ากันผมว่า auto ธรรมดาดีกว่าพี่ ฉะนั้นถ้าไม่มีขาตั้งกล้องอย่าสรุปแล้ว <laughs> ยัง
ข้างล่างดีกว่าทำถ่ายธรรมดาดีกว่า
ธรรมดาดีกว่าคมกว่าเยอะเลย
คมกว่าเยอะเลย
ค่อนข้างเยอะมาก
เพราะว่าตัว Ultra HD เนี่ยมันเกิดจากการรวมหลายๆรูปเข้าด้วยกัน
ใช่ถ้ามือสั่นก็จบ
ถ้ามือสั่นก็รวมไงก็ไม่เนียน
ก็เป็นว่าถ้าไม่มีขาตั้งกล้องอย่าไปใช้ Ultra HD
ถูกต้อง
ถ่ายธรรมดาคมกว่าครับแต่ถ้ามีขาตั้งก็คมกว่าไอ auto อ่ะนิดนึง
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงมันก็
ต้องซูม 100% ถึงจะรู้เรื่องอ่ะ
ดีตรงเอาไปขยายใหญ่ๆก็เห็นนิดนึง
นิดนึงต้องย้ำว่านิดเดียว
เอาให้ผมสรุปนะผมสรุปว่าไม่ต้องใช้หรอก
ใช้ auto ดีสุด
auto ดีสุดสะดวกสุดสะดวกง่ายได้ผลเพียงพอ
เร็วด้วยเร็วด้วยถ่ายปุ๊บจบ
ใช่ แล้วไม่เปลืองแบตด้วย
โอเคอันนี้ต้องมันรอมือก็ต้องนิ่งหายใจก็ไม่ออก
คือถ้าอยากได้งานอย่างเงี้ยนะไปกล้องเปลี่ยนกล้องเถอะครับ
สรุปพี่ Ultra HD ของ OPPO ฮะในเฟิร์มแวร์ปัจจุบัน
ไม่ได้มีข้อได้เปรียบจนเห็นได้ชัด
เทียบกับกล้อง full frame ก็ยังสู้ไม่ได้เลย
เทียบกับกล้อง DSLR ก็ยังไม่ถือว่าสู้ได้
ไม่ถึงชั้นอันนั้นมันคือกล้องนะฮะ
แต่นั้นมันกล้องมันคือกล้องคือแบบห่างกันจนเห็นได้ทันทีเผื่อใครสงสัยจะไปคุยว่าแบบโอ้ย
อันนี้เทียบให้ดู
Ultra HD เนี่ยแม่งต้องแจ่มอะไรเงี้ยบอกเลยว่า ดีกว่า auto นิดนึงเท่านั้นเอง
เดี๋ยวตัวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียวครับ แล้วก็ยังห่างชั้นจากกล้องจริง ๆ เยอะ
เพราะเดี๋ยวนี้ auto พัฒนาไปไกลนะมันไม่ใช่ auto แบบเบอร์เบอร์มันแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ auto แม่นแล้วอีสองตัวเนี้ย Lite กับ Plus เนี่ยมันโฟกัสไวแล้วมันแม่นมาก
ใช่
แต่ปุ๊บถ่ายคมเลย แต่ถ้าเกิด Ultra HD กับโฟกัสระบบแต่ก่อนอ่ะมันก็ยังต่างกันเยอะ
เพราะฉะนั้นสรุปเลย Ultra HD เนี่ยผมไม่ใช้อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ใช้
ผมไม่ใช้
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะณวันที่ 11
11 กันยาปี 58
เสียเวลาครับ
สรุปว่าผมไม่แนะนำให้ใช้
auto ดีกว่า
ไม่จำเป็น มันดีกว่ากันแบบไม่คุ้ม
ใช่ คือต้องซูมแบบเราต้องมานั่งเพ่งอ่ะ มันถึงจะรู้เรื่องนะฮะ
ความคมชัดอะไรเงี้ย ไม่คุ้มค่าที่จะไปยุ่งยากใช้
ใช่ครับ auto ดีสุดไปแล้วนะฮะ พี่นิกไปแล้วครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ